ขับแท็กซี่นี่เปิดมิ
เบื่อแล้วอ่ะเปิดมิเตอร์อย่าเปิดหน้ามึงไงปัญญาอ่อน ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆนี่เลยครับร้าน Elasticshop มีทั้งบริการเติมเกมมากมาย เกม Vice Online ROV และเกมอื่นๆอีกมากมาย ไม่ต้องห่วงความปลอดภัย เพจจริงต้องผู้ติดตาม 70,000 เท่านั้น ปลอดภัยหายห่วง รวดเร็วทันใจ อย่าลืมมาใช้บริการ Elasticshop ด้วยนะครับ วันนี้จะมาแนะนำแอปปล่อยเกมไว้ข้ามคืน แอป ugphone ล็อกอินได้ Google หรือว่า Face ใส่โค้ดนี้เข้าไป ท่านจะได้เพชร สามารถแลกวัน แล้วก็ AFK ฟรี ดาวน์โหลดได้ Android iOS Windows Google Play ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย โอเคครับ ผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng นะทุกคน วันนี้ NamDaeng ก็จะมาเล่นเกม Vice Online นะครับ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะเป็นยังไงนะทุกคน ผมอะแต่งชุดเป็นโจรสลัดเว้ย ไม่รู้ว่าจะโดนส้นตีนหรือเปล่านะครับ ผมจะมาตามหาวันพีชนะฮะเผื่อใครมีเบาะแสวันพีชไง ผมต้องตามหาก่อน นี่ผมก็จะเอารถคันนี้ไปถามคนในเมืองดีกว่า คนดูเยสเป็นไง โอ้โหโคตรใหญ่อะโคตรเท่ล้อยังใหญ่อะคนดู รถคันนี้แบบถ้าโดนยิงยางนะเรียบร้อยครับ ไปไม่เป็นแน่นอน ถ้าโดนยิงยางนะ ขับแทบไม่ได้เลยคนดูรถคันนี้ส่วนมากคนเขาก็ไม่ค่อยซื้อนะรถบิ๊กฟุตอะเอ้ยผมเหมือนเจอคนว่ะเขาน่าจะไปหายิงคนหรือเปล่าวะฮัลโหลนายฮัลโหลนายโหลนายโหล เคยเห็นวันพีซหรือเปล่าอะแถวนี้มีไหม
ส่วนนี้มีไหม
อะไรนะคะ
วันพีซอะเอ็งรู้จักวันพีซปะ
เฮ้ยเจอคนดังเจอคนดัง
อะ
เฮ้ยคนดัง เฮ้ยอย่าอย่า
มันรู้จักผมได้ไงวะโอ้กำลังกวนตีนเลยฮัลโหลครับพี่พี่ครับ พี่ครับ
พี่ครับ
ว่าครับพี่ว่าไงครับพี่
พี่เคยเห็นวันพีซหรือเปล่าอะ ผมตามหาวันพีซอยู่อะ
เคยครับเคยครับ
อยู่ตรงไหนมั่งพี่เฮ้ย
ตรงไหนบ้าง
ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่
พี่
เฉยไปเอา RPG ยิงผมเหรอวะผมหนีก่อนผมรู้เหลี่ยมไงเฮ้ยมันตามผมมาเต็มเลยมันบอกมันรู้จักผมอะไอผมย้ายเซิร์ฟก่อน เฮ้ยทำไมเกมนี้มันรู้จักเยอะจังวะเสียงผมเป็นเอกลักษณ์ขนาดนั้นเลยเหรอวะคนดู วันนี้จะได้เกณฑ์คนหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้โหมันจำเสียงผมได้อะฮัลโหลครับพี่พี่ครับ พี่หัวโล้น พี่หัวโล้นครับ ขอตบเบ่งทีดีได้ปะหัวพี่เหม่งดีอะ <laughs> ไม่ตอบผมเลยวะหรือว่าเสียงผมมันอันนี้เกิดว่ากวนตีนวะเขาเลยไม่เล่นกับผมเนี่ยเกมนี้ถ้ามีปล้นธนาคารโคตรดีอะผมอยากแบบปล้นธนาคารมากเลยแอดมินถ้าแอดมินดูอยู่นะครับผมแนะนำว่าให้มีปล้นธนาคารทีนะครับผมจะได้มีอะไรเล่นนะก็อยากให้อะไรเข้ามาก็ลองคอมเมนต์ได้นะเดี๋ยวผมลองนำเสนอแอดมินให้นะอยากให้อะไรเข้ามาแบบเนี้ยผมว่าผมอะจะปลอมเสียงเป็นผู้หญิงดีกว่าเว้ยคนดูเพราะอาจจะจำเสียงผมไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย
ไม่ขึ้นได้ไหม
โทษทีค่ะ ไอ้นี่ไปจีบหญิงเว้ย เอ้ยเยส แอคสาวอะเยสยิงรถผมแอคสาวอะไอเนี่ย โอ้ยโทษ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 ครับโทษครับ โทษครับโทษ เฮ้ยไม่เอาผมเนี่ยเฮ้ยไม่เอาผมว่ะคนดู ไม่เอาผมว่ะ โทษครับโทษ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  ไอ้เหี้ยโคตรเกรียนอ่ะและไอ้คันแดงไม่รู้ว่าเป็นใครเหมือนกันนะมันก็ชนเหมือนกันอ่ะหนีก่อนหนีก่อนไปหาคนอื่นต่อโจรสลัดอย่างเถื่อนอ่ะเอ้ยมัน add มามันแจ้งแบนผมหรือเปล่าวะเอ้ยมันแจ้งแบนไม่ได้นะเว้ยแค่ชนเฉยๆนะรู้ว่าเขาแบนได้ปะไม่น่ามันก็ไม่เลือนนะเว้ยเลือนบอกว่าคนดูคอมเมนต์ที
เอา
ไอ้นี่มันกดส้นตีนได้ โทษค่ะโทษค่ะ
เอามาดิ
โง่จังค่ะรถติดอ่ะรถติดโคตรโง่
เอามาดิไอ้เหี้ยนั่งแค่นี้ละมึง
<laughs> รถติดโง่จังเลยค่ะ
มาดี จ่าอ่อนขับแท็กซี่ไอ้สัส
<laughs>
ไม่ใช่
อุ๊ยรถติดโง่จังเลยค่ะ
ลงรถมาน้องลงรถมา
มึงก็ดึงกูลงแล้วสิ
มาดีมึงจะแอบเสียงทำเหี้ยอะไร
<laughs> อุ๊ย โทษทีค่ะ
ไอ้เหี้ยจะชนเหี้ยโง่
อุ๊ยโทษทีค่ะ อุ๊ยโทษทีค่ะ
เหลี่ยมจัด ตัวทีแม่มึงเลย
โทษทีโทษทีค่ะ โทษทีค่ะ
จะแบะปลายแถวไอ้เหี้ย
เย็ด
จริงก็ไม่
นี่ไงตายไหมล่ะมึง <laughs> เดี๋ยวไปหาทำคลิปต่อกัน
รวยแหละน่าเหี้ย
ฮะกดส้นตีนได้ ได้ เกมนี้มันเถื่อนจริงๆ เมื่อกี้ผมจำชื่อไม่ได้ว่ะแต่มันสีอะไรม่วงๆอ่ะ แป๊บ
ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไอ้เหี้ยด่าวัวจัด
ขับแท็กซี่นี่เปิดนี่
เปิดมิเตอร์เหรอเปิดมิเตอร์เหรอเบื่อแล้วอ่ะเปิดมิเตอร์อย่าเปิดหน้ามึงไงไอ้ปัญญาอ่อนขอเปิดหน้ามึงแทนเลยป่ะไอ้ปัญญาอ่อน
คุยแล้วเหี้ยคุยแล้ว
ขับแท็กซี่ไอ้เอ๋อรับลูกค้าเหรอไอ้เอ๋อไอเอ๋ออย่าลืมเปิดมิเตอร์นะไม่งั้นกูเปิดหน้ามึงแทนอ่ะไอ้ปัญญาอ่อนเอาป่ะกูเปิดหน้ามึงแทนได้ป่ะกูแบบกูเบื่อแล้วอ่ะเปิดมิเตอร์อ่ะ
มาขับมาเทียบ เหี้ย ครับพิมพ์ไปที่ GTA มันจะขึ้นไหมรูปหัวโล้นถือปืน
มึงหลอนอะไรเนี่ยฮะไอ้โล้นไอ้เหี้ยกูตบเกียร์เดี๋ยวกูตบเกียร์หลุดเลย
ป่าด้วยดิ ทำงาน
หัวกินเกียร์เนี่ยกูชอบเนี่ยเดี๋ยวกูตบเกียร์หลุดด้วยไอ้คนขับแท็กซี่เนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้นี่มันจะขับเหี้ยอะไร คนละ
ไอ้เหี้ยโล้น ไอ้โล้น
มีคนระดับ
มึง
อย่าขับตาม
ไม่ได้ระดับดอกรถมึงอะฟรีที่มึงขับอยู่อะรถมึงฟรีรถมึงฟรีอยู่เลยไอ้ปัญญาอ่อนไอ้รถสภาพมึงอะยังขับรถแท็กซี่อยู่เลยแท็กซี่ฟรีอะไอ้ควาย ไอ้เอ๋อ มึงส่งพ่อมึงลงเหรอไอ้ไก่ส่งพ่อมึงลงเหรอ ว้ายมึงกลัวลูกปืนกูหรือเปล่าไอ้ไก่วิรถฟรีนี่หว่าเฮียต้องไปเบิกใหม่นี่หว่า ไอ้ล้น ไอ้ไก่เอ้ยควายกระจอกกระจอกกระจอกไอ้ควายไปด่าคนมั่วโง่โอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมทีนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับอยากให้ผมทำคลิปอะไรต่อนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเจอกันบ๊ายบาย
คุณน่ะนางเอก ผมนะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี